สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะมีของมารีวิวนะครับ นี่ครับ ซึ่งราคาถูกมากครับ ให้เพื่อนๆดูครับ เพิ่งของเพิ่งส่งมาถึงเมื่อกี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัววัดโวลต์แบตเตอรี่แบบติดตั้งรถนะครับ วัดกับไฟ ดี ซี นะครับ วัดได้ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะวัดวัดได้เกินกว่านี้หรือเปล่า แต่เขาเขียนไว้ในนั้นว่าวัดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ เราเราจะมาลองดูนะครับว่ามันใช้จริงได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ว่ามันจะค่าตรงหรือเปล่า เพราะว่าราคามันถูกมากครับ เดี๋ยวเราดูไฟในตัว โอ บี ดี ทู ก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าอันนี้มันจะวัดจากกล่องกล่องคอมพิวเตอร์ในรถนะครับ ได้ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ อ่ะ เราจะไปวัดที่แบตเตอรี่ดูว่ามันจะได้ไฟเท่ากันไหม นี่ครับ เราจะลอง เราจะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะได้เท่ากับที่ โอ บี ดี วัดได้ไหมครับ แป๊บนึงนะครับ พอดีเราจะลอง ลองดูก่อน เราจะยังไม่ได้ต่อจริงนะครับ อ๋อนี่ครับ ได้ สิบสองจุดสอง โวลต์ครับ เนี่ยครับ ก็จะคาดเคลื่อนกว่าใน โอ บี ดี นิดนึง แต่ว่าผมเปิดสวิตช์กุญแจไว้ มันอาจจะแบตมันอาจจะลดจริงๆก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แต่ราคามันถูกมากครับ เนี่ยครับ มันจะได้ต่ำกว่าใน โอ บี ดี นิดหน่อยครับ แต่ว่าผมเปิดสวิตช์กุญแจไว้ ก็ไม่รู้ว่าไฟมันอาจจะลดก็ได้นะครับ ซึ่งราคามันถูกมากครับ ถูกมาก ให้เพื่อนๆทายว่าเท่าไหร่ เนี่ย ผมจะเอามาติดตั้งในรถเก่า เพราะว่าเวลาจอดหลายๆวันเนี่ยครับ อย่างรถคันนี้ เวลาจอดหลายๆวันเนี่ย มันชอบสตาร์ทไม่ติด แบตชอบอ่อน ก็เลยซื้อมาลองดู ว่าราคามันถูกครับ แค่ ห้าสิบสี่ บาทครับ ห้าสิบสี่ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่แค่ เจ็ดสิบสาม บาท ถ้าพังก็ ก็ไม่ต้องเสียดายแล้วครับ เงินแค่นี้ ก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ <coughs> เราจะได้รู้ว่ารถเราสตาร์ทไม่ติด แบตมันอ่อนหรือมันอะไรยังไง เนี่ยครับ เขาจะมี นี่มีที่ล็อกมาด้วย เนี่ยครับ มีที่ล็อกมาให้ เราก็เจาะแผงคอนโซลติดก็ได้ จะเอากาวสองหน้าติดก็ได้ครับ ลองดูครับ เนี่ยครับ ก็มีของดีๆราคาถูกเงี้ยครับ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาดูครับ ในเน็ตก็มีครับ นี่ก็สั่งมาในเว็บ เว็บหนึ่งอะครับเนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ